นะคะ Okay, that's it. I love you guys so much. Thank you for joining me today. Enjoy the parade. Enjoy the pride. รอบในปีเพราะเปียกมากจริงๆกระเทยเปียกและอยากไม่ไหว แล้วก็เริ่มงานตอน6โมงเย็น
อ๋อถูก
เป็นต้นไป
บันทึกภาพเรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ ดังนั้นเดินไปทางขวามือของเวทีค่ะ
นี่คือ Pride City Network นะคะที่จะสร้างขบวนสีรุ้งทั่วประเทศ
หลังจากรับธงแล้วนะคะทุกท่านเดินถอยหลัง1ก้าวและลงไปทางด้านขวาของเวที ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าเราดีใจมากๆที่
สามารถไป join event ในทั่วทุกประเทศไทยได้เลยค่ะ ทุกจังหวัดนะคะ
ถูกต้องค่ะ เอาล่ะ เชิญเรียนเชิญท่านผู้ท่าน ล่างเลยนะคะ Please welcome to the in ค่ะ
And please welcome
คุณอัญชุมาพรได้เลยถูกต้องค่ะ
มองกล้องข้างหน้าเลยนะคะ
มองกล้องกลางๆเอาไว้นะคะ ชูธงได้เลย ร้อนใช่ไหมคะ เวทีนี้ร้อนแรงจริงๆค่ะ
ร้อนแรงแล้วก็ร้อนต่อที่ขบวนนะคะ
ค่ะสวัสดีทุกท่านวันนี้นะคะดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างมากนะคะที่ได้มาร่วมงานภายในปีนี้นะคะเป็นปีที่ 3 แล้วนะคะก็รู้สึกว่าสดใสนะคะสีสันทุกๆปีนะคะก็ รัฐบาลนะคะสนับสนุนในเรื่องของ เสรีภาพสิทธินะคะแล้วก็ความเป็นตัวของตัวเองนะคะอย่างชื่องานนี้ค่ะ Born This Way นะคะก็ให้ทุกคนรักในการที่เกิดมาเราเป็นเรานะคะเป็นตัวของตัวเองแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะถูกดูแลโดยรัฐบาลให้ความสิทธิให้ความดูแลอย่างทั่วถึงได้อันนี้คือสิ่งที่รัฐบาลผลักดันนะคะแล้วก็ปีนี้นะคะเป็นปีหนึ่งที่น่าภูมิใจมากๆเพราะว่ากฎหมายของสมรสเท่าเทียมเราได้บังคับใช้แล้วนะคะก็ยินดีกับประเทศไทยยินดีกับคนไทยทุกๆคนจริงๆค่ะวันนี้ค่ะก็ขอให้ทุกคนนะคะสนุกให้เต็มที่นะคะเป็นตัวของตัวเองนะคะแล้วก็รักในการเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ไม่ต้องสนค่ะว่าเมื่อเราไม่ได้ทำร้ายใครเมื่อเราเป็นเราเราจะแต่งตัวแบบไหนเราจะหน้าตาแบบไหนเราจะเปลี่ยนเป็นอะไรยังไงเนี่ยเราก็เป็นเราที่สามารถเป็นคนดีแล้วก็สามารถเป็นคนไทยที่มีกฎหมายจาก กฎหมายควบคุมแล้วก็ดูแลเราทุกๆคนได้นะคะ ก็ขอยินดีกับคนไทยทุกท่าน แล้วก็ขอเปิดงาน Bangkok Pride 2025 อย่างเป็นทางการค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนะคะ คุณอัญชุมาพรค่ะ ตัวแทนจาก Pride Network นะคะ ได้กล่าวเพื่อให้ในงานนี้ด้วยค่ะ
ร้อนกันไหม ร้อนกันไหม วันนี้จะเป็นวันปักหมุดว่า Bangkok Pride และภาคีเน็ตเวิร์ก ทั้ง 30 กว่าจังหวัดจะเดินทางเพื่อ Meeting World Pride ให้ได้ เราขอขอบคุณ รัฐบาล การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และทุกภาคส่วนที่ทำให้เกิดวันนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคน ขอบคุณทุกก้าวเดิน และขอให้รู้ว่านี่คือการเดินอย่างเท่าเทียม ขอให้ทุกคนเดินร่วมกัน ค่อยๆเดินอย่างมีสันติ ขอขอบคุณทุกคน ขอให้เดินอย่างสันติเชิญเดินได้เลย ค่ะ
ว้าว ลำดับต่อไปนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณสุชาดาชูสงฆ์ผู้อำนวยการฝ่ายนันทนาการร่วมถ่ายรูปค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ
คะอย่าพึ่งนะคะขอดิฉันขออารัมภบทก่อน
ได้ค่ะนิดหนึ่งนะคะ จะได้คูลดาวน์ลงนะคะ
การเปิดตัว
อ้าวเยอะมากๆว่ะตอนแรกอะอย่างที่บอกเลยว่าหรือเขาจะแบบเอ๊ะ
ค่ะ
late กันหรือเปล่าตามเวลาปกติของพวกเรา วันนี้เนี่ยเราเริ่มกี่โมงนะตอนนี้ที่เราเริ่มขบวนกัน ประมาณสัก บ่ายสองนิดหน่อยใช่ไหมคะ เพราะว่าแดดเริ่มมาอีกแล้วนะคะหลบแดดก่อนจะดีกว่านะคะไม่เช่นนั้นโอ้จะร้อนมากๆเลยทีเดียวนะ ตอนนี้นะคะใครที่ไม่ไหวหลบแดดกันก่อนนะโอ้ยเห็นแล้วก็ น่ากลัวมากๆเลยทีเดียว ถ้าสำหรับในช่วงนี้เองเราก็อาจจะเรียกว่าทยอยรอขบวนก่อนนะคะกันออกไป แต่ทีนี้งานเนี้ยนะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยเนาะถ้าเราไม่ได้รับการสนับ สีแดง Born to be Love ต่อจาก Born Again นั่นเองนะคะ สำหรับขบวนสีแดงนะคะสำหรับขบวนนี้เนี่ยจริงๆเรามี เรียกว่าการเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีนะคะทำไมถึงเก่งมากๆนะคะก็คือ ขบวนนี้เลยเริ่มต้นด้วยขบวนนะคะของนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารชินวัตรตามด้วยขบวนรถของพอประจำสีและขบวนคู่รักสมรสเท่าเทียมจากมูลนิธิเพื่อสิทธิและความเป็นธรรมทางเพศหรือ For SOGI ที่เป็นหนึ่งในแนวหน้าร่วมผลักดันสมรสเท่าเทียมจนสำเร็จค่ะแต่มันไม่พอ ในขบวนนี้นะคะยังมีขบวน MCI เพราะว่า มาร่วมฉลองสมรสเท่าเทียมไปด้วยกันและรอบนี้จัดเต็มค่ะด้วยมินิคอนเสิร์ตนะจาก M
ดีมากเลยนะและตอนนี้สีเขียวกำลังเดินออกนะฮะ
ค่ะกำลังไปแล้วมาทุกปี
ทุกปี
ปีนี้
ทุกปี
<laughs> ลุ้นทุกปี
นี่ก็ลุ้นอยู่เนี่ยลุ้นว่าอย่าตกนะ
เปล่าลุ้นฝนอย่าตกนะคะ
อันนี้จะแบบ
ไม่
เขามีสายอยู่เลย
PIU นั่นเองอันนี้ของขบวนสีเขียวจบละค่ะ
เอาตรงนะ
เยอะมาก
เอามากเลยอ่ะ
อันนี้ยังไม่รวมกับการที่เดี๋ยวเขาไปรวมกันอีกนะ ระหว่างทาง
กรุงเทพมหานครนะคะ แล้วก็มีผอ.เขตนะคะที่ไปร่วมจดทะเบียนสมรสที่สยามพารากอนด้วยค่ะ
ถ้าเกิดใคร
กทมนะคะกทมเคารพในความหลากหลายที่
ฝากแฮชแท็ก
อาจารย์ชัชชาติที่รักของฉันค่ะ
บางกอก ย้ำให้หน่อยค่ะ
แฮชแท็ บางกอกพายนะครับผม
แฮชแท็ก
บางกอกพาย
แฮชแท็ก
บางกอกพาย
ขอบคุณมากนะคะ
วันนี้จะเห็นข้าราชการนะคะใส่ชุดตามอัตลักษณ์ทางเพศนะคะของเรานะคะ ขอบคุณกทมค่ะ
สีสุดท้าย
อย่าลืมนะฮะทุกช่องทางนะ
เดี๋ยวเราขออภัยไม่ใช่สีสุดท้ายขอไปค่ะดิฉันตามหาก่อนนะคะ
อ่ะผมย้ำให้แฮชแท็กบางกอกพรายนะฮะทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนแฮชแท็กเข้าไปนะให้รู้ว่าวันนี้บางกอกพรายฮะและทุกคนก็
ค่ะ
ไม่
ไม่ออกไปเที่ยวด้วยคนฟังแล้วพอเจอเขา